สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันเลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง แอร์เบ ไลป์ซิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของ แอร์เบ ไลป์ซิกนะครับเปิดสนามเรดบูลอารีนาไลป์ซิกรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่าง แอร์เบ ไลป์ซิกนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของอัลฟบวกผลคือชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปชนะทางชาลเก้ศูนย์สี่ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามและอีกหนึ่งเกมครับเปิดบ้านชนะทางโบคุมด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่าง แอร์เบ ไลป์ซิกนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอศูนย์และแพ้หนึ่งเกมถือว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านอย่าง แอร์เบ ไลป์ซิกในช่วงนี้ค่อนข้างโหดครับผมชนะกันมาติดต่อสี่นัดแล้วครับผม เรามาดูในส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลคือแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสี่และอีกหนึ่งเกมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันผลคือแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาชนะสองเสมอศูนย์และแพ้ไปถึงสามเกมถือว่าฟอร์มของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลในช่วงนี้ค่อนข้างย่ำแย่แพ้กันมาสามนัดติดต่อแล้วครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับเนื่องจากไม่มีสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมผมจึงขอมาดูสถิติห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่าง แอร์เบ ไลป์ซิกนั้นค่อนข้างดีกว่าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนในวันนี้จึงขอฟันธงไปที่ แอร์เบ ไลป์ซิกเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมงคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของบาร์เซโลนานะครับเปิดสนามคัมป์นูรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านชนะทางอาราเบสด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเยือนทางเซบีย่าแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งเกมนะครับออกไปเยือนทางเลอันเบติสนะครับชนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสามสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับพวกเขาชนะสี่เสมอศูนย์และแพ้หนึ่งเกมถือว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาในช่วงนี้ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวถึงแม้จะมีแพ้หนึ่งเกมก็ตาม เรามาดูในส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงกันบ้างนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนีซผลคือชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปชนะทางกองด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งเกมนะครับบุกไปชนะทางโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอศูนย์และแพ้ไปหนึ่งเกมถือว่าฟอร์มของทางด้านทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงในช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับเนื่องด้วยไม่มีสถิติ head to head ผมจึงขอมาดูสถิติห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านบาร์เซโลนากับทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนั้นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวในวันนี้ผมจึงขอฟันธงที่คู่นี้จะจบด้วยผลเสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม แล้วมาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างวีคอมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้ เค้าท์ตี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยทางด้านของวีคอมนะครับเปิดสนามอดัมพาร์คสเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของดาร์บี้ เค้าท์ตี้ครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนี้นะครับเป็นทางด้านดาร์บี้ เค้าท์ตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีคอมผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติของทางเจ้าบ้านอย่างวีคอมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ผลคือชนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสามก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปแพ้ทางเชฟฟิลด์เวนเดย์ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งเกมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ผลคือแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสามครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างวีคอมนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามเกมถือว่าวีคอมในช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างย่ำแย่ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้กันบ้างนะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรผลคือชนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปแพ้ทางรอตเธอร์แฮมด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งเกมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบริสตอลซิตี้ผลคือชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมสถิติโดยรวมห้าเกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับพวกเขาชนะสี่เสมอศูนย์และแพ้หนึ่งเกมถือว่าฟอร์มของทีมเยือนอย่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้ในช่วงนี้ไม่ธรรมดาเลยครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่ามีเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นและในนัดนั้นนะครับเป็นการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งหากมาดูสถิติห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าทีมเยือนอย่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้นั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนในวันนี้จากการที่ดาร์บี้ เค้าท์ตี้ต้องบุกออกมาเยือนทางด้านวีคอมผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาผมขอฟันธงไปที่ทางดาร์บี้ เค้าท์ตี้สามารถบุกมาชนะทางวีคอมได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ